สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวกรกฎนะคะ ชาวกรกฎจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ ชาวกรกฎคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ กับชาวกรกฎและมีอะไรที่ไพ่อยากจะเตือนหรือแนะนำให้ต้องระวังเป็นพิเศษหรือไม่นะคะ เดี๋ยวขอพลังแห่งไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนจับให้ชาวกรกฎสิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูกันนะคะ ชาวกรกฎ อืม ชาวกรกฎนะคะ สองอาทิตย์นี้ดู จะมีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ค่อนข้างแรงนะคะ มีความ เอ่อ อ่อนหวาน มีความ ลึกลับ มีความน่าค้นหานะคะ ในตัวคุณเนี่ย คือคน คนที่เขามองคุณนะ หมายถึงคนรอบข้างเขาจะมองคุณว่าคุณดูมีเสน่ห์ ดูน่าค้นหา ดูลึกลับ ดู ดูมีอะไรที่ ที่มัน มันไม่ได้อ่านง่ายอะค่ะ เขารู้สึกว่าเออคุณน่าศึกษา คุณน่าจะเข้า เขาน่าจะเข้ามาคุยกับคุณ เพื่อที่จะค้นหาอะไรบางอย่างนะคะ ถามว่าดีไหม ก็ถ้ามองในมุมว่า เอ่อ ยั่วยวนก็ดีนะคะ ค่อนข้างจะ จะถือว่ามีเสน่ห์สูงทีเดียว แล้วคนที่เขาเข้ามา พบปะพูดคุยกับคุณเนี่ย เขาก็จะหลงหลงไหลในตัวคุณค่อนข้างง่ายในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ สำหรับชาวกรกฎ นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของ งานเนี่ย งานการก็ดีนะคะ งานดี ไม่มีอะไร คุณจะมีโอกาสได้รับ มอบหมายให้ทำงานใน ในเรื่องใหม่ๆด้วยนะคะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาที่อาจจะแบบนายยื่นมาอ่ะเอานี้ไปทำให้หน่อยซิ โปรเจกต์เนี้ยคุณไปดูให้ผมหน่อยนะคะ หรืออาจจะมี การวางแผนอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะ แล้วให้คุณเป็นคนนำทีม แล้วก็เป็นคนทำมีโอกาสนะคะ หรือบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปดูงานที่ต่างประเทศ หรือไปออกหาลูกค้าต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ โดยการที่ เอ่อเดินทางเนี่ย มีโอกาสสูงมากในสองอาทิตย์นี้สำหรับชาวกรกฎนะคะ จะเป็นการเดินทางที่ ไปเที่ยวเองหรือไปเดินไปทำงานนะคะ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ คนที่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำชูคุณในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ ถือว่าเป็น ถ้าหัวหน้างานเป็นผู้หญิง ถือว่าดีมากนะคะ รูปร่างค่อนข้างอวบหน่อยเป็นผู้หญิงนะคะ มีอำนาจในมือ คนนี้จะช่วย support นะคะ ช่วยสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังคุณอยากได้นะคือคุณอยากพบคนรัก อยากพบ มิตรภาพใหม่ๆ ที่สามารถสานต่อไปถึงการเป็นครอบครัวการแต่งงานได้นะคะ คุณคาดหวัง ที่จะเจอที่จะได้ เจอคนแบบนี้ แต่ว่า สิ่งที่คุณเจอตอนนี้ มันเป็นเรื่องของ ความ จะพูดยังไงให้มันสวยงาม คือมันเป็นเรื่องของความลุ่มหลงอะค่ะ มันยังไม่ได้เป็นความรัก เนาะ เป็นเรื่องของความลุ่มหลงในเรื่องกิเลสตัณหา คือเหมือนกับ แค่เราเห็นเขาสวยอะเรายังไม่ได้รู้เลยว่าเขาดีหรือเปล่า แต่เราว่าคนนี้สวยหรือคนนี้หล่อ แล้วนิสัยเป็นยังไงเรายังไม่รู้เลย แต่เราหลง เรารัก เราชอบไปแล้วนะคะ มันจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ย แล้วคุณก็คาดหวังว่า คุณ อยากจะแต่งงานกับคนเนี้ย หรืออยากจะเอ่ออยู่กับคนเนี้ย ซึ่งบางทีบางครั้งเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่นะคะ มันยังไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่ว่า มัน มันยังไม่เกิดนะคะ เพราะว่าการเป็นครอบครัวเนี่ย บางคนบางท่านเนี่ย เหมือนกับว่า เคยมีครอบครัวมาแล้ว เคยแต่งงานแล้ว เคยมีครอบครัวที่มีความสุขมาแล้ว แล้ว คุณ ไม่สำเร็จ ไม่ ไม่ success หรือคุณละทิ้งตรงนั้นไปอะค่ะ แล้วคุณก็ต้องการเจออะไรใหม่ๆ อยาก เหมือนกับคุณไม่พอใจกับ กับสิ่งที่คุณมีอะ ครอบครัวที่คุณมี เหมือนคุณรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่ คุณอยากหาอะไรที่มันใช่ คุณก็พยายามค้นหาต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีนะคะ มันก็ยังไม่ใช่ เพราะว่าสิ่งที่คุณเจอนะ สองอาทิตย์นี้นะคะ เฉพาะสองอาทิตย์นี้นะ เราพูดกันแค่นี้ มันเป็นเรื่องของความลุ่มหลงมากกว่านะคะ เป็นเรื่องของความลุ่มหลง เป็นเรื่องของ ความเย้ายวนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือเป็นตัวเขานะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอะเสน่ห์ค่อนข้างจัดจ้านมากในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ มันก็เลยทำให้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาก็อาจจะเข้ามาเหมือนกับ เอ่อ มาแบบ รักใคร่อ่ะไม่ได้มามาแบบ เสน่หาเออมาแบบความเสน่หามาจากความหลงเงี้ยค่ะมันไม่ได้มาจากความรักที่เห็นอกเห็นใจหรือเข้าอกเข้าใจกันมันไม่ใช่ลักษณะนั้นมันจะเป็นเรื่องของความลุ่มหลงมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเจอใครเนี่ย คุณก็อย่าเพิ่ง หลวมตัวหลวมใจเยอะในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะให้ดูกันไปก่อนนะคะดูกันไปดีๆไพ่ไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ใช่คนดีนะคะแต่ไพ่บอกว่าโอกาสที่คุณจะหลงคนง่ายหรือคนมาหลงคุณง่ายเนี่ยมันมีนะคะมันมีในช่วงสองอาทิตย์นี้ ซึ่งถามว่า ถ้าช่วงนี้เสน่ห์เราแรงเนี่ยนะผู้อ่านอยากให้ คุณเอาเสน่ห์ไป ไปทำงานอะคือไปหาลูกค้าไป เอ่อพยายามหว่านล้อมปิดยอดขายเพิ่มยอดขายอันนี้น่าจะดีนะคะเพราะว่าเสน่ห์คุณมีเวลาคุณพูดอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ลูกค้าเขาอยากฟังอยากซื้ออยาก ทำงานด้วยอยากอะไรเงี้ยนะคะมันจะมันจะดีมากถ้าคุณเอาเสน่ห์ในช่วงสองอาทิตย์นี้ไปใช้แบบนั้นนะคะ การเดินทางจะทำให้คุณเนี่ย ได้พบเจอมิตรภาพใหม่ๆได้ด้วยนะคะบางคนไปไปหาลูกค้าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะมีโอกาสที่จะได้พบพบคนอย่างที่บอกนะคะก็คือ เป็นเรื่องของความลุ่มหลงนะเอาเอามองกันตอนแรกเลยคือพอเจอปุ๊บเนี่ย เราจะรู้สึกเอ้ยคนนี้ หล่อจังคนนี้สวยจังอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ชั่งใจไว้นิดนึงว่าเออไพ่เตือนแล้วนะว่าช่วงเนี้ยเราจะหลงคนง่ายแล้วคนก็จะมาหลงเราง่ายก็ดูดูไปก่อนให้มันพ้นสองอาทิตย์นี้ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษาเรามาดูกันอีกรอบนึงว่ามันดีขึ้นหรือยังนะคะถ้ามันชุบหลุดพ้นจากช่วงลุ่มหลงนี้ไปแล้วเนี่ยเราอาจจะตาสว่างขึ้นว่าอ่าจริงๆแล้ว เขาก็ดีนะเขาก็มีเอ่อความความรู้มีความสามารถเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนรักครอบครัวอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะค่อยๆดูกันไปก่อนมันแค่สองอาทิตย์เองอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องการเงินการเงินช่วงนี้นะคะ คุณก็ จะได้เงินเข้ามาแบบทรงๆอะค่ะไม่ได้เป็นเงินก้อนเงินตุมตามหรือเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเงิน เงินที่เป็นลาภลอยโชคลาภอย่างนั้นไม่ใช่นะคะเป็นเงินที่ได้ตามความสามารถเป็นเงินที่ได้จากการทำงานนะคะถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็เงินเดือนสิ้นเดือนได้ครบไม่มีปัญหาเป็นเงิน ที่ ไม่ได้มาอย่างรวดเร็วนะคะถ้าเป็นโชคลาภพวกนี้มันจะเป็นโชคลาภลอยพวกพวกโชคฟุกฟุกมันจะมาแบบปุ๊บปั๊บอ่าปึ้มมาเลยหนึ่งหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นห้าแสนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคุณจะได้เป็นเหมือนลักษณะ เงินที่คุณได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้ประจำทุกเดือนจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะคะ ส่วนเรื่องความรักบอกไปแล้วนะคะพูดค่อนข้างชัด ในเรื่องของความลุ่มหลงเนาะให้ระวังตรงนั้นส่วน สุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ย จริงๆไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพมีเรื่องเดียวคืออาจจะเป็นเรื่องของ นอนไม่หลับนะคะนอนไม่หลับในช่วงตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะ คิดภาวะภาวะพะวงกระสับกระส่ายแต่ก็บางท่านก็ไม่เป็นนะคะบางท่านก็ไม่เป็นอาจจะมีเกิดขึ้นกับบางท่านเท่านั้นซึ่งสุขภาพถือว่าดีนะคะในสองอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรที่ต้อง เป็นกังวลนะคะ การเจรจาสื่อสารมีเสน่ห์นะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้อย่างที่ผู้อ่านบอกค่ะเอาเสน่ห์ที่มีในช่วงสองอาทิตย์นี้ไปทำงานนะคะไปขายของไป หาลูกค้าไปปิดยอดขายไปพบคนเยอะๆนะคะสองอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่คุณต้อง กอบโกยนะถ้าอยากสร้างยอดสร้างสร้างกำไรเยอะๆนะคะหรือหา ทำเป้า ให้บริษัทเยอะๆเป็นที่โดดเด่นเนี่ยสองอาทิตย์นี้คุณมีโอกาสนะคะเพราะว่าเสน่ห์คุณค่อนข้างแรงทีเดียวโอ้ชาวกรกฎ ถ้าคนไหนเจ้าชู้เนี่ย โอ้จบเลยนะคะช่วงนี้เนื้อหอมสุดๆนะคะ ก็ ถ้าเป็นชาว มีคู่ ถ้าเป็นคนมีคู่ ช่วงเนี้ย คุณก็ไม่ได้วอกแวกอะไรนะคะคุณก็รักกันดีนะคุณก็ยังรักครอบครัวมีความสุขกับครอบครัวนะคะถึงคุณจะมีเสน่ห์ ก็คุณก็จะใช้เสน่ห์กับคู่ของคุณนะคะคุณจะไม่ได้ใช้กับคนอื่นนะคะแต่ถ้าเป็นชาวโสดเนี่ยอือหือ อันนี้แหละสนุกเลยนะคะถ้าเป็นชาวโสดเนี่ยค่อนข้างจะเสน่ห์จัดจ้านนะคะในย่านนี้ทีเดียว ก็ ถ้าโสดก็ไม่เป็นไรเนาะเราจะเจ้าชู้หรือเราจะคุยหลายคนมันก็ ยังไม่ผิดเพราะว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจกับใครคนใดคนหนึ่งแบบเด็ดขาดคือถ้าเราตัดสินใจเลือกแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรจะคุยหลายคนนะคะ ก็ควรจะคุยเป็นคนๆแล้วก็จบเป็นคนๆนั้นจะดีกว่า ทีนี้มีอะไรที่อยากไพ่อยากจะเพิ่มบ้างเดี๋ยวขอเพิ่มดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ปัญหาและอุปสรรคในเดือนสองเดือนนี้นะคะเอ้ยสองอาทิตย์นี้นะคะ ชาวกรกฎไม่มีเลยนะ เท่าที่ดูหน้าไพ่เนี่ยนะคะก็คือคุณสามารถ balance ทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนะคะแล้วก็คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน จบแบบอุดมสมบูรณ์นะคะถ้าสมมุติว่านะคะสมมุติว่าคุณเกิดมีปัญหาที่แก้ไม่ออกหรือคิดไม่ได้เนี่ย ให้คุณไปหาผู้หญิง ที่มีรูปร่างอวบนะคะขาวอวบแล้วก็ท้วมๆนะคะมีบุคลิกลักษณะ เหมือนคุณแม่ค่ะ ก็ อันเนี้ยเขาจะช่วยเหลือให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นญาติผู้ใหญ่เราได้หมดเลย ถ้าลักษณะคุณลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นหัวหน้างานลักษณะแบบนี้ยิ่งดีเลยค่ะ ถือว่าเขาจะช่วยเหลือคุณได้ดีนะคะ ถ้าเป็นชาวมีคู่นะ คนที่แต่งงานแล้วนะคะสองอาทิตย์นี้ถ้าใครอยากมีบุตร มีโอกาสมีโอกาสมีบุตรได้นะคะ มีโอกาสมีบุตรได้ก็ต้องนะ ขยันทำนิดนึงนะคะ <laughs> มันจะมีบุตรได้โอกาสมีนะคะ มีโอกาสก็ประมาณนี้นะคะพูดหมดแล้วเนาะการเดินทางไปต่างประเทศ มีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศ มีโอกาสเดินทาง โอเคค่ะ ก็รวมๆแล้วประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เหมือนเช่นเคยนะคะ เสียงชัดไม่ชัดยังไงคอมเมนต์มาได้นะคะ ผู้อ่านจะได้พยายามปรับไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันดีขึ้น จะได้ฟังกันแบบสบายใจอะค่ะ คือก็ไม่อยากให้ฟังแล้วหงุดหงิดเนาะเราก็อยากทำให้มันออกมาดีอะค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ